สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเอาใจนะคะ สายซิ่งกันนิดนึงนะคะ พบกับ Mitsubishi Double Cab นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า จดในปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรุ่นนะคะ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมนะคะ รถสีสวยมากๆเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะคะ Dynamic Shield ก็จะสังเกตเห็นกระจังหน้าเป็นสีเงิน เมทัลลิก ด้านล่างก็จะเป็นสีดำแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยซ้ายขวาตัดด้วยขอบโครเมียมสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ที่ด้านหน้านะคะ ซ้ายขวาให้ด้วยไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ด้านล่างข้างหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกับแท้งกันกระแทกนะคะ ก็ตกแต่งมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ โดยรวมแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้า เรามาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กสีทองขอบ สิบแปด สวยๆแบบนี้เลย ถัดมานะคะเป็นกระจกโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเองนะ มือจับเป็นแบบโครเมียมให้นะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ เรามาดูด้านท้ายกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ กระบะท้ายก็ตกแต่งแบบโครเมียมให้นะคะ มือจับสวยๆแบบนี้เลยไฟเบรกติดอยู่ที่ด้านบนให้นะคะ สวยงามแบบนี้มาพร้อมสัญลักษณ์มิตซูบิชินั่นเองนะคะ แล้วก็รุ่นย่อยนะคะ ไททัน คันนี้นะคะ ด้านหลังจะไม่มีกันชนให้นะคะ แต่สำหรับลูกค้าถ้าอยากได้เพิ่มเติมก็แจ้งสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ไฟท้ายก็สวยแบบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารภายในกันต่อค่ะ ภายในนะคะเข้ามาแล้วนะคะ รู้สึกว่ากว้างมากๆ เพราะว่าเป็น double cab ด้วยนะคะ ภายในโดยรวมเนี่ยเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าตากแดดเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนเนาะสำหรับข้อดีของเบาะผ้านั่นเองเนาะ โดยรวมนะคะ ห้องโดยสารเนี่ยใหม่มากๆ แล้วก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ จด ยี่สิบ แล้วเลขไมล์เนี่ยแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะก็โดยรวมนะคะสำหรับเครื่องเล่นนะคะยังรองรับ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เรียกว่าขับขับขี่ง่ายอยู่นะ เมื่อกี้นะคะ ได้ลองขับมาแล้วรู้สึกว่าเครื่องนิ่มมากๆเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมี วางแก้วน้ำให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เบรกมือนะคะ นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องเก็บสัมภาระนะคะ โดยรวมด้านหน้านะคะก็ เน้นใช้งานมากกว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมองหารถสี่ประตูแบบครอบครัวนะ พร้อมแต่งซิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาใจสายซิ่งนะ คันนี้เรทผ่อนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้ามีรายได้แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ถ้ารายได้ไม่ถึง สมมติลูกค้ารายได้ หมื่นสองพัน ก็หาคนกู้ร่วมมานะคะ แบบนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ว่าว่าจะกว้างขวางแค่ไหนเนาะ ไปกันเลยค่ะ โซนด้านหลังนะคะ นั่งแบบกว้างมากๆเลย สบายมากๆเลยสำหรับลูกค้านะที่มีครอบครัวนะ ห้าคนขึ้นไปนะคะ ชิลๆสบายๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีที่พักแขนให้วางแก้วน้ำให้นะคะ หรือถ้ามีผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถเก็บแล้วก็นั่งได้เลยนะคะ ชิลๆสบายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อด้านหน้านะคะ แล้วก็เงื่อนไขในการออกรถกันต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะคะ แรงม้าก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับ ไททันสี่ประตูคันนี้นะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะของเรา รับซื้อคืนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าโครงสร้างนะคะของไททันคันนี้นะคะ ไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำแล้วก็เป็นเลขไมล์แท้นะคะ ตรงนี้นะคะกล้าการันตีได้เลยให้ดูนะคะรอยน็อตรอยตะเข็บของเรานะคะ ยังคงเดิมอยู่นะคะ มีให้ครบคันเลย นอกจากนี้นะ ยังสามารถซ่อมศูนย์นะคะ เรียกว่าเข้าศูนย์มิตซูบิชิทั่วประเทศนะคะ ซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีให้นะคะ ลูกค้า สอง ปีเลยนะคะ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ สองหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจไททันแคปสี่ประตูคันนี้นะคะ เรทผ่อนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ของเราออกได้ทั่วไทยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ เคดีออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะคะคันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจองจัดฟรีนะคะ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทักหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ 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 นะคะ เจี๊ยบยินดีนะคะ ให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หรือสะดวกเข้ามาชมรถนะคะ สาขาเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นเลยนั่นเองนะคะ ก็ติดต่อกันมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรือจะเข้ามาที่โชว์รูมก็ได้นะคะ มาดูรถตัวจริงกันเลยว่าสวยงามนะคะ ตรงปกไหมนะคะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยังไงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ